สวัสดีครับ มาดูที่ตอนสุดท้ายนะครับของคอร์ส Intro to Houdini Effect นะครับ ก็เราจะพูดถึงว่า Alembic นะครับ วิธีที่จะเอา Alembic ออกไปจาก Houdini นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราเอาตัวอย่างมาจากอันเดิมนะครับ ตัวเฟกนะครับ กับตัวกำแพงนะครับ ก็ Alembic นะครับ มันจะเรียกว่ามี detail นิดๆหน่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าจะเอาออกไปที่ Maya นะครับ ถ้าเกิดว่าผมเอาบล็อกนะครับ แล้วก็ใช้บล็อกนะครับ Alembic Output นะครับ แล้วส่งไป Maya นะครับ ผมก็จะเลือกAlembic ไฟล์นะครับ เป็นบล็อกนะครับ .abc นะครับเราต้อง .abc ด้วยนะครับ เพราะว่า Houdini มัน cast แบบไม่มีนามสกุลได้นะครับ แต่ Maya มันจะอ่านไม่ได้นะ ก็ Alembic เนี่ย อีกอย่างหนึ่งคือ Alembic มันส่วนมากนะครับ จะเป็นไฟล์เดียวนะครับ ไม่มี sequence นะครับ ยกเว้นนะครับ พวก Alembic ที่มาจาก RealFlow นะครับ อันนั้นขอเรียกว่า Alembic ที่ไม่มาตรฐานดีกว่านะครับ เพราะว่า 99% นะ เป็น Alembic ไฟล์เดียวที่มี Animation อยู่นะครับ มาที่ Maya นะครับ แล้วก็เราก็ไปที่ Cast นะครับ Alembic นะครับ Import Alembic นะครับ ไปที่ที่เราเซฟนะครับ ตัว Alembic ไว้เมื่อกี้นะครับ เซฟไว้ตรงไหนนะ Bullet นะครับ แล้ว Import เข้ามานะครับ จะเห็นว่า อย่างแรกนะครับ ที่เราสังเกตได้นะครับ ตัวชื่อนะครับของ Geometry นะครับ มันจะเป็นชื่อเดียวกับ Soft Node นะครับ ถามว่าแล้วเปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนได้นะครับ แต่เราจะต้องใช้ attribute นะครับ ที่ชื่อว่า path นะครับ วิธีสร้าง attribute นะครับ จะใช้ attribute นะครับ create นะครับ name เนี่ยจะต้องชื่อ path นะครับ class จะต้องเป็น primitive นะครับ แล้วก็ type จะเป็น string นะครับ มันจะเป็น คำนะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะ ตั้งชื่อของเราเองนะครับ เช่นนะครับ Houdini นะครับ ต้องเป็น slash นะครับ Houdini นะครับ แล้วก็ box geo นะครับ เรามาเช็คกันนะครับ ที่ตอนนี้มันจะมี prim attribute ชื่อ path นะครับ แล้วก็ ใน spreadsheet นะครับ มันก็จะมี path นะครับ Houdini box geo นะครับ พอเราจะ export ออกไปนะครับ เราต้องมาที่ build hierarchy นะครับ from attribute นะครับ แล้วก็ path attribute ของเรานะครับ ชื่อ path นะครับ แล้วก็เราเปลี่ยนชื่อนะครับ เป็น box 2 แล้วกันนะครับ save จะลบอันนี้ไปก่อนนะ Alembic นะครับ import Alembic box 2 นะครับ จะเห็นว่าตัว shape นะครับ ตัว shape นะมันชื่อว่า box geo นะครับ แล้วตัวtransform node นะครับ ตัว polygon นะมันจะชื่อ Houdini นะครับ ก็ เราสามารถที่จะตั้งนะครับ ซ้ำสองครั้งได้ก็จะเป็น Houdini แล้วก็ Houdini Shape หรือว่า box geo อะไรเงี้ยนะฮะ ทีนี้นะครับ เรามาดู ที่ตัว wall ของเรานะครับ ตัว wall ของเราเนี่ยมันมี primitive นะครับ prim attribute นะครับ ชื่อ name อยู่แล้วนะครับ เราก็ลองนะครับ add นะattribute นะครับ create แต่เราจะทำที่ cluster ก่อนนะครับ เราจะทำชิ้นนอกก่อนนะ cluster เนี่ย spreadsheet cluster เนี่ยมันจะมีชื่อ cluster อยู่นะครับ เราก็ตั้งชื่อผ่านครับอ๋อต้องตั้งกลุ่มนะครับเป็น ถ้าเราดูนะมันจะมี at นะครับ at เนี่ยมันเป็นชื่อมันเป็น name นะครับ คือกรุ๊ปเนี่ยมันเป็นชื่อกรุ๊ปจริง ๆ ก็ได้นะครับกรุ๊ปจริง ๆ ก็คือ primitive group นะครับ inside outside เนี่ย แล้วก็ plaster นะครับ เลือกมาสักอันหนึ่งนะครับแล้วมันก็จะเป็นสคริปต์สั้นๆนะครับ เป็น vec นะครับ vec script นะครับ at name นะครับ attribute ชื่อ name นะครับ เท่ากับ plaster 233 แต่ว่าเราอยากจะได้ plaster ทั้งหมดนะครับ เราก็จะเป็น plaster แล้วก็ดอกจันนะครับ ก็คือเป็นถ้า name มันคือ plaster อะไรก็ได้นะครับ เราก็จะทำการทำข้างล่างตรงนี้นะครับ ก็ตั้ง attribute ชื่อ path นะครับ เป็น primitive นะ type ก็เป็น string นะครับ แล้วก็ path สมมุติปกตินะผมจะตั้งเป็นแบบว่า effect นะครับ wall นะครับ แล้วก็ค่อยเป็นชื่อชิ้นนั้นนั้นนะครับ plaster นะครับ แล้วก็ plaster นะครับ ทีนี้ลอง copy มานะครับ มันจะเป็น brick นะครับ เราก็จะต้องเป็น name เท่ากับ brick นะครับ brick ดอกจันนะครับ ถ้าเราดูตรงนี้นะครับ spreadsheet นะ มันจะมี attribute ชื่อ path ในเฉพาะนะครับ ที่เป็น plaster เท่านั้นนะครับ ทีนี้เราก็จะทำเป็น brick บ้างนะครับ flex wall นะครับ brick แล้วก็ brick นะครับ แต่ว่านะฮะเราอยากจะให้แต่ละชิ้นเนี่ยมันเป็นไปขึ้นใน Maya เป็นอิฐคนละก้อนกันนะไม่ได้อยากได้เป็นชิ้นเดียวกันนะ เราก็จะต้องนะครับใส่ attribute name ลงไปด้วยนะ brick นะครับ แล้วก็ใส่ตัว backtick นะครับ backtick คือปุ่มที่เราใช้ปุ่มตัวหนอนนะครับ ที่เราใช้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ อันนี้แนะนำนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าใครใช้ปุ่มตัวหนอนนะครับ ปุ่มใต้ปุ่ม escape อะครับ ที่ใช้เปลี่ยนภาษาที่หลาย ๆ เครื่องตั้งกันนะครับ อยากจะแนะนำว่าใครทำ Houdini นะครับ ให้เอาปุ่มเนี้ยออกนะครับ หมายความว่าไม่ใช้ปุ่มนี้เปลี่ยนภาษานะครับ ไปใช้แบบ alternate shift อะไรเงี้ยแทนนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้ตัว backtick นะครับ ที่มาอยู่บนปุ่มเปลี่ยนภาษานี่แหละนะครับ คือตัวนี้นะ มันคือเหมือน มันเหมือนคอมมานะครับ แต่มันกลับด้านนะครับ ตัวนี้ใช้เพื่อบอกว่าสิ่งที่เราจะเขียนต่อไปเนี่ยเป็นสคริปต์นะครับ ก็เป็น at name นะครับ ไม่ออก dollar name โอเค ถ้าไม่ได้นะ ขอเช็คแป๊บหนึ่งนะครับ เหมือนว่าจะไม่รับนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะปกติเนี่ยผมจะใช้วิธีหนึ่งนะครับ ลบไปก่อนนะครับ เราจะเขียนสคริปต์สั้นๆนะครับ เราจะใช้นะครับ ชื่อว่า primitive wrangle นะครับ run over primitive นะ แล้วก็กลุ่มเราก็เป็น brick นะครับ เราจะเขียนสคริปต์สั้นๆกันนะครับ s นะครับ string นะครับ at path นะครับ เท่ากับนะครับ เอาค่านี้มานะครับ แล้วก็ string นะครับ เราต้องเป็นเครื่องหมายคำพูดนะครับ โค้ดนะครับ effect wall นะครับ แล้วก็ brick นะครับ แล้วก็ slash นะครับ แล้วก็เราจะต่อท้ายด้วยนะครับ string นะครับ at name นะครับ แล้วก็มัน based on ภาษา C นะครับ มันก็ต้องใช้ semicolon นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็คือหมายความว่า string นะครับ ชื่อ path นะครับ เท่ากับ effect wall นะครับ slash brick นะครับ slash นะครับ แล้วก็ใช้ attribute เดิมของมันนะครับ name นะที่ทุกอันมันมีอยู่แล้วนะครับ เราก็จะได้นะครับ effect wall brick นะ brick แล้วก็ไม่ซ้ำกันนะครับ ตามชื่อ name ของมันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถ export เป็น Alembic ได้แล้วนะครับ ก็เรามี path อยู่แล้วนะเราก็ตั้งชื่อเป็น wall นะครับ แล้วก็ save to disk ไปดูใน Maya นะครับ import Alembic มันจะใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะว่าเราสั่งให้ตัวมายาเนี่ยสร้างนะครับ hierarchy นะของตัว Geo เนี่ยตามชิ้นนะครับ ซึ่งมายามันก็ไม่ค่อย optimize นะครับสำหรับอะไรแบบนี้นะ ตัว Alembic นะครับ Library ใน Maya เนี่ย เท่าที่ผมทราบนะ ปัจจุบันเนี่ยครับ มันยังเป็น Single Thread อยู่เลยนะครับ ไม่ขึ้นด้วย อ๋อ โอเค มันไปขึ้นเป็น Windows Node Editor หนักมาก มันไปขึ้นเป็น Mesh Connection อย่างนี้นะครับ ก็เรายังสามารถ select เป็นชิ้นได้นะ แต่ว่า มายาไม่ จริงมันน่าจะทำได้นะ ผมขอกลับไปแก้ดูนะครับ มันอาจจะต้องนะครับ แก้ตรงนี้นิดนึง Effect Brick S name นะครับ บวกนะครับ ผมใส่ slash ไปอีกอันนะครับ แล้วก็บวก S at name อีกรอบหนึ่งนะครับ มันก็จะได้ผลลัพธ์เป็น มีคำว่า brick นะครับ ซ้ำกัน2รอบนะ brick 2 324 324ไหนลองดูซินะครับ ว่ามายาทำได้หรือเปล่านะ เห็นว่า threading ของ Maya ไม่ค่อยดีนะครับ มันใช้อยู่แค่ไม่กี่ core เองนะ ที่เหลือเนี่ยไม่ได้ใช้เลยนะครับ library ตรงนี้เขียนมาไม่ดีเท่าไหร่นะอ่ะโอเค ได้แล้วนะครับ ก็ต้องเพิ่มมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ มันก็จะถูกแยก brick นะครับ เป็นหลาย ๆ ชิ้นนะแล้วนะครับ มันก็สามารถนะครับหยิบมาได้เป็นชิ้นๆนะครับนะนี่ก็เป็นวิธีนะครับ export จากตัวHoudini ไป Maya นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าเรา export เป็นแอนิเมชันได้เหมือนกันนะครับ ผมก็ export นะครับเป็น wall 3นะครับ แล้วก็ตั้งเป็น frame range นะครับ แล้วก็ cast ออกไปนะครับ Alembic เนี่ยมันฉลาดพอนะครับที่จะเรียกว่าใช้ pack Alembic นะครับ ก็คือว่า pack transform นะครับ มัน default อยู่แล้วจาก Houdini นะครับ มันไม่ได้เซฟแบบว่าgeometry ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆทุกเฟรมนะ มันใช้วิธีแบบที่เราทำในตอนที่แล้วนี่แหละ ก็คือว่าเอาต้นฉบับมาแล้วก็เซฟแค่ transform นะครับ เป็นแอนิเมชันไปเฉยๆนะ ไม่ได้เซฟเป็นแบบว่าเป็น geometry ใหม่ทุกครั้งนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ให้ดูขนาดนะ เดี๋ยวลองดูอีกที import Alembic ครับนะครับ จะเห็นว่าตัว wall นะครับ มันแค่แบบว่า 2.4 เมกเองอะเท่ากับ wall 2 ที่เรา export มานะครับ อันนี้คือฟีเจอร์ของตัว Alembic นะครับ เอ๊ะไม่มี animation อ๋อปะโถนี่ผมพลาดนะครับ จริงๆจะต้องเอาไว้ตรงนี้นะ เอาแอนิเมชันไปด้วยนะครับ เอาใหม่ แต่ก็เมื่อกี้นะครับจะเห็นว่าตัวเรา cast นะครับ 240 เฟรมก็จริงแหละ แต่ว่าพอมันเป็นของนิ่งเนี่ย ตัวอะไรที่ไม่มีแอนิเมชันนะ ไม่มี deform นะ มันก็ไม่เซฟลงไปใหม่ทุกๆเฟรมนะครับ มันก็จะไม่เป็นแบบว่า 2 เมกนะครับ คูณ 240 เฟรม อะไรเงี้ยนี่ไม่ใช่นะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า พอมีแอนิเมชันแล้วมันจะเท่าไหร่นะครับ เป็น 191 เมกนะครับ ก็ยังน้อยกว่า 2.4 นะครับ คูณ 220 นะครับ เพราะว่ามันเซฟไว้แค่ตัว Animation นะครับ แล้วก็ Geometry ต้นฉบับอันเดียวแค่นั้นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ต้อง ระวังไว้นะครับ ก็คือว่า โดย default แล้วนะครับ ตัว Maya เนี่ยจะมีขนาด ของ Object นะครับ ใหญ่กว่า Houdini นะครับ ประมาณ 100 เท่านะครับ หมายความว่า Maya นะครับ ส่งของไป Houdini แล้วเราต้องไปสเกลลงนะครับ 0.01 นะ มันถึงจะได้ขนาดที่เป็นปกตินะครับ กลับกันนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะส่งไป Maya นะครับ เราก็ควรจะใส่ transform แล้วก็ สเกลขึ้นนะครับ เป็น100 เท่านะครับ มันก็จะกลับไปเท่าตัว Maya นะครับ มาแล้วนะครับ เราก็จะเอา ตัว Animation จะเห็นว่ามันช้ากว่า Houdini เยอะเลยนะครับ ผมลากก็ไม่ไปนะ กลับไปดูใน Houdini นะ Performance มันต่างกันเยอะครับ แล้วก็ต้องระวังนะครับ ถ้าเกิดว่าเอาของใหญ่ๆเข้ามายาเนี่ย มันอาจจะพังได้นะครับ เพราะว่าตัว Viewport ของ Maya แล้วก็ Engine มันนะไม่ได้เหมาะสำหรับ Handle Polygon เยอะๆนะฮะ ไหนๆแล้วนะครับ เราเอาคลิกมาด้วยดีกว่านะ โอเค จริงๆแล้วเราสามารถ cast ตัว แพ็คไปได้เลยนะครับ แต่ผมแนะนำว่าให้ unpack ดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ unpack เนี่ย ตัว Alembic เนี่ย มันจะไม่รู้ว่ามันเป็น deformation นะครับ มี animation นะครับ แล้วมันก็จะเซฟ แพ็คใหม่ทุกๆเฟรมนะครับ ซึ่งทำให้มันใหญ่กว่าปกตินะครับ เรามีพิมพ์ attribute นะครับ ชื่อ name ชื่อ piece นะครับ ที่เราอยากจะแยกแค่ ค้อนกับตัวคลิกก็พอนะครับ เราไม่ต้องแยกแบบว่า คลิกเป็นหลายๆชิ้นนะครับ ก็ ไป copy node attribute create มานะครับ นี่เป็น hammer นะครับ สิเรามี Crack กับ Hammer นะครับเราจะ name เท่ากับ Hammer ดอกจันนะครับ สร้าง path ชื่อ Hammer แล้วก็ Hammer นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็เป็น Crack นะครับ เป็น Crack slash Crack นะครับ แล้วก็ export นะครับ export เสร็จแล้วนะครับ ไป import นะครับ เหมือนเดิมนะครับ คลิกนะครับ เอ๋ ทำไมชื่ออ๋อ ผมไม่ได้แก้ชื่อเป็นคลิกนะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะครับ เจ้าตัว คลิกไม่มานะงั้นเราลองกลับไปดูว่ามันผิดพลาดตรงไหนนะ ผม พิมพ์ผิดนะครับ เป็นเครปนะสงสัยจะหิวแล้วนะฮะเริ่มนึกถึงของกินแล้วนะครับ โอเค cast ไปใหม่นะครับ ไหนๆละก็เปลี่ยน ไปเลยนะครับ คลิกนะครับ ผมขอเปลี่ยนนี้เป็น body ดีกว่า body body save นะครับ เรียบร้อยนะครับ เลยเข้ามา ก็ จะเป็น body กับ hammer นะครับเรียบร้อยนะ เอาเข้ามาใน Maya ได้นะครับ ตอนกลับไปก็เหมือนกันนะครับ ใช้ cast นะ Alembic cast นะครับ export selection to Alembic นะครับ เสร็จแล้วเวลาเอาเข้ามานะครับ ก็ใช้นะ Alembic นะครับ ไม่ได้ใช้ไฟล์นะ เพราะว่า Alembic มันมีฟีเจอร์ พิเศษอื่นๆนะครับ สมมติว่าผมจะไปเอา wall นะครับกลับเข้ามานะครับ เวลาเข้ามาเนี่ยมันจะเป็น แพ็คนะครับ เราก็ถ้าจะทำให้เป็น polygon นะครับเราก็ต้อง unpack นะครับ ถึงจะเอาไปทำอย่างอื่นได้ นะครับ มันก็จะ กลับมาเป็น polygon นะครับ แต่ว่าก็ มันช้านะครับ เพราะว่า เราต้อง unpack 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 เรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเอาอะไรเข้ามานะครับ จากAlembic นะครับ หรือว่าจาก Maya เนี่ย ผมแนะนำว่า ให้ unpack ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไฟล์ cache นะครับ เป็น .bgo.sc นะครับ มันจะเร็วกว่ามากนะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับสำหรับคอร์ส Introduction to Houdini Effect นะครับ จริงๆแล้ว มันเป็นคอร์สที่ สอนยากนะ ผมว่าเพราะว่ามันมี Houdini มันมีแบบฟีเจอร์เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับ ที่เอาจริงๆผมเองก็ยังใช้ไม่หมดนะครับ แล้ว Houdini Developer เนี่ยเขาขยันมากนะครับเขาออกฟีเจอร์ใหม่ ทุกปีนะครับ ไม่ใช่แค่แบบว่าอัพเวอร์ชันแล้วก็มีฟีเจอร์ 2-3 อันนะครับ ล่าสุดนะครับ Houdini 18 นะที่เราใช้กันอยู่เนี่ย เขาไลฟ์นะครับ แสดงฟีเจอร์ใหม่นะครับ ใช้เวลา 2 ชั่วโมงนะถึงจะหมดนะครับ ฟีเจอร์แค่แบบ ขึ้นเวอร์ชันใหม่ปีเดียวนะครับ มัน เรียกว่าโคตรขยันนะครับสำหรับตัว Houdini Developer นะ จริงๆแล้วอยากจะมีอะไรอยากจะสอนอีกเยอะเลยนะครับ แต่ว่าด้วย คอร์สมันจะยาวไปนะครับ แล้วก็เวลานะครับ แล้วก็มันอาจจะต้องลงลึกกว่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพยายามที่จะ ออกคอร์สที่เป็นหัวข้อเดี่ยวๆออกมาน่าจะดีกว่านะครับ เช่นแบบว่า Bullet นะครับ หรือว่า Pyro Sim นะครับ มีเมฆอีกนะครับ มี Ocean มี Water นะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่เราสามารถทำได้นะครับ มี Scripting อีกนะครับ Vex นะครับ Python in Houdini นะครับ เยอะแยะมากมาย ก็ถ้าเกิดว่าชอบ คอร์สนี้นะครับ หรือก็ ฝากติดตามกันต่อไปนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามี อะไรที่ผิดพลาดนะครับ ก็จริงๆมันเป็นการอัดคอร์สนะครับ ครั้งแรกของผมด้วยแหละนะครับ ปกติก็เคยสอนสดมากกว่านะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่มาดูคอร์ส Introduction to Houdini Effect นะครับ สวัสดีครับ